สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้พบกับหน่วย กลางวัน กลางคืน ก่อนที่เด็กๆ จะได้เรียนรู้เรื่องกลางวันกลางคืน คุณครูมีนิทานสนุกๆ มาให้เด็กๆ ฟังค่ะ พร้อมที่จะฟังนิทานกันหรือยังคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปฟังนิทานพร้อมๆกันเลยค่ะ
กลางวันกลางคืน พระอาทิตย์ขึ้น ตื่นนอนลืมตา แสงแดดแจ่มจ้า เรียกว่ากลางวัน กลางวันนั้นดี ดูมีสีสัน เห็นทุกสิ่งนั้น สารพันรอบกาย คนสัตว์สิ่งของ มองดูเห็นได้ ประโยชน์มากมาย หลากหลายมากมี ตากเนื้อตากปลา ตากผ้าก็ดี ผ้าแห้งเร็วรี่ ดูซีเดี๋ยวเดียว แต่พอแดดหมด อาทิตย์ลดเลี้ยว จันทร์เด่นดวงเดียว กับดาวพราวตา พระจันทร์ลอยอยู่ ในหมู่ดารา จำไว้เถิดหนา เรียกว่ากลางคืน กลางคืนมืดมิด ดวงจิตสดชื่น ในยามค่ำคืน พักผ่อนกายา หนูจ๋ายังเล็ก เด็กไร้เดียงสา เมื่อถึงเวลา มานอนเร็วไว อากาศหนาวเย็น เดี๋ยวเป็นหวัดได้ นอนห่มผ้าไว้ จะได้อุ่นกาย พอตื่นขึ้นมา หน้าตาสดใส ยิ้มรับวันใหม่ จิตใจเบิกบาน เห็นไหมหนูจ๋า เวลาผันผ่าน กลางคืนกลางวัน หมุนเวียนเปลี่ยนไป
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมคะ หลังจากที่ฟังนิทานจบแล้วเด็กๆ ก็พอจะทราบแล้วนะคะว่ากลางวันกลางคืนเป็นอย่างไร เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ ความแตกต่างของช่วงเวลา กลางวันจะมีดวงอาทิตย์เสมอทำหน้าที่ให้แสงสว่าง และในเวลากลางคืนเมื่ออาทิตย์ตกดินเราจะมองเห็นดวงจันทร์และดวงดาวแทนนะคะเด็กๆ กลางวันมีดวงอาทิตย์เสมอ มีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ ความร้อนจากดวงอาทิตย์ทำให้โลกเราอบอุ่นค่ะ และดวงอาทิตย์ ที่ให้แสงสว่างนำมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้นะคะเด็กๆ ประโยชน์จากดวงอาทิตย์มีมากมายนะคะ แสงสว่างของดวงอาทิตย์ มีประโยชน์สำหรับทั้งคน พืช สัตว์ ที่อยู่บนโลกนี้นะคะ ในเวลากลางคืนนั้น เมื่อเด็กๆมองไปบนท้องฟ้าจะมองเห็นดวงจันทร์และดวงดาว ท้องฟ้ามืด แต่มีแสงสว่างจากดวงจันทร์และดวงดาว อากาศในช่วงกลางคืนก็จะเย็นลง เป็นเวลาพักผ่อนของมนุษย์และสัตว์บางชนิดนั่นเองค่ะเด็กๆ สำหรับสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางวัน เด็กๆมาช่วยคุณครูดูนะคะว่ามีสัตว์ชนิดใดบ้าง เด็กๆกับผู้ปกครองลองช่วยกันดูนะคะ ในภาพนี้นะคะจะเป็นภาพของสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางวันค่ะ สัตว์ป่านะคะ ช้าง กวาง ผีเสื้อ ผึ้ง ยีราฟ และเด็กๆคิดว่ามีสัตว์ชนิดไหนอีกคะ ลองบอกคุณครูนะคะ บอกคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ค่ะ เรามาดูสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืนกันนะคะ นกฮูก งู หมาป่า หมี กระรอก นะคะ กระรอกนี่ก็บางครั้งก็ออกหากินในเวลากลางวันด้วยนะคะ เด็กๆคิดว่ามีสัตว์อะไรอีกคะในเวลากลางคืนที่ออกหากิน ลองถามคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือค้นหาคำตอบเองได้ใน Google เลยนะคะ เป็นการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองค่ะ การปฏิบัติกิจวัตรประจำวันสำหรับช่วงเวลาของกลางวันนะคะ เด็กๆตื่นเช้ามา ล้างหน้า อาบน้ำ แปรงฟัน และเด็กๆทำอะไรอีกคะ ในช่วงเวลากลางวัน สำหรับความสัมพันธ์ของคน พืช สัตว์ และการเจริญเติบโตของพืช ที่คุณครูบอกไปแล้วนะคะว่าดวงอาทิตย์มีความสำคัญอย่างมากต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ เป็นปัจจัยสำคัญเลยค่ะที่ทำให้พืชเจริญเติบโตนะคะ ลักษณะของดวงอาทิตย์ ฉันคือดวงอาทิตย์ เป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ใจกลางของระบบสุริยะ ดวงอาทิตย์ให้แสงสว่าง ความร้อน และพลังงานแก่โลกค่ะ เด็กๆได้ทราบลักษณะของดวงอาทิตย์ไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปดูสิคะว่าตอนกลางคืนนั้นเด็กๆจะเจอกับ ดวงจันทร์ค่ะ ลักษณะของดวงจันทร์ ฉันคือดวงจันทร์ เป็นดาวเคราะห์มีผิวขรุขระ มีรูปร่างเป็นทรงกลม ไม่มีแสงในตัวเอง ด้านสว่างได้รับจากแสงจากดวงอาทิตย์ค่ะ แต่บางครั้งเด็กๆก็อาจจะเห็นดวงจันทร์นั้นไม่กลมใช่ไหมล่ะคะ ไหนใครเคยเห็นบ้างคะลักษณะของดวงจันทร์ที่ยังไม่กลม ลองชวนคุณพ่อคุณแม่ดูกันนะคะ ดูสิคะว่าคืนนี้ ลักษณะของดวงจันทร์เป็นอย่างไร สำหรับเรื่องหน่วยกลางวันกลางคืนก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ เด็กๆทำใบงานให้ครบทุกแผ่นนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ